ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเฉลยแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เรื่องการหาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนนับที่กำหนดให้นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มไปหาคำตอบนะครับ คุณครูอยากให้นักเรียนเข้าใจในเรื่องของการหาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนนับก่อนนะครับคำว่าตัวประกอบเนี่ยนะครับ หมายถึงนะครับจำนวนนับครับนะจำนวนนับที่สามารถหารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างของการทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง DLTV ไปด้วยเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ จงหาตัวประกอบทั้งหมดของ สิบสาม นะครับ แน่นอนครับ มีอะไรบ้างครับ หนึ่งกับอะไร สิบสาม หนึ่งคูณสิบสาม ได้ สิบสาม นั่นเองครับ ต่อไปตัวประกอบทั้งหมดของ สิบหก ครับ หนึ่งกับ สิบหก ต่อไปอะไรอีกครับ สอง คูณกับ แปด แล้วก็ สี่ นั่นเองครับ ทีนี้นักเรียนสังเกตนะครับว่าปกติการจับคู่กันนั้น อย่างเช่น หนึ่งคูณสิบสาม ได้ สิบสาม นะครับ สิบหก สังเกตดีๆนะลูก หนึ่งคูณสิบหก ได้ สิบหก สองคูณแปด ได้ สิบหก แล้วก็ สี่คูณสี่ ซ้ำกันก็เลยนำมาแค่ หนึ่ง ตัวนั่นเองครับ ต่อไป ยี่สิบเอ็ด ครับ มีอะไรบ้างครับ มา หนึ่ง แน่นอนคูณครับ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็อะไรครับ สาม คูณกับ เจ็ด หมดหรือยัง หมดแล้วนะครับ ต่อไปตัวประกอบของ ยี่สิบห้า ครับ แน่นอน หนึ่ง กับอะไร ยี่สิบห้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ ห้าคูณห้า นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ สามสิบหก หนึ่ง แล้วก็อะไรครับ สามสิบหก แล้วก็อะไรอีกครับ มา สอง สิบแปด สาม คูณสิบสอง แล้วก็หก ห้า อย่าลืมใส่คอมมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือจำนวนที่สามารถหาร สามสิบหก ได้ลงตัวนะครับ ต่อไป สี่สิบเอ็ด ครับ สี่สิบเอ็ด หนึ่ง กับ สี่สิบเอ็ด ห้า กรณีที่เป็นอย่างนี้นะครับ เขาจะเรียกจำนวนนี้ว่าจำนวนเฉพาะนะครับ ต่อไป สี่สิบเก้า ครับ หนึ่ง สี่สิบเก้า แล้วก็อะไรอีกครับ เจ็ด ถูกต้อง ต่อไป หกสิบ ครับ หนึ่ง กับ หกสิบ มีอะไรอีกไหม สอง คูณกับอะไร สามสิบ มีอะไรอีกครับ สาม คูณกับอะไร ยี่สิบ แล้วก็อะไร สี่ กับอะไร สิบห้า แล้วก็อะไรอีกครับ หก กับ สิบโอเค นะครับมีหลายตัวเลยนะครับ โอเคต่อไปเจ็ดสิบห้าครับ เจ็ดสิบห้าก็หนึ่งแล้วก็เจ็ดสิบห้าครับต่อไป ห้ากับ สิบห้าหมดหรือยัง สามกับอะไรครับ กับยี่สิบห้า เขียนตรงนี้คุณครูขออภัยนะโอเค นี่นะครับต่อไปแปดสิบสี่ครับ แปดสิบสี่ แปดสิบสี่เริ่มจากอะไรลูกมาหนึ่งครับ แปดสิบสี่หากินก่อนเลยต่อไปสองได้ไหมสองกับอะไร สองกับ สี่สิบสองต่อไปสามได้ไหมสามไม่ได้ไปสี่ สี่กับอะไรครับ สี่กับยี่สิบเอ็ดต่อไปหกกับอะไร หกกับสิบสี่แล้วก็อะไรครับเจ็ดกับ สิบสองโอเคคุณครูใส่คอมมาตรงนี้นะครับเพื่อให้เรา สังเกตง่ายขึ้น นะครับต่อไปเก้าสิบเจ็ดครับ เก้าสิบเจ็ดมีไหม ไม่มีก็คือหนึ่ง กับอะไรครับ เก้าสิบเจ็ดและตัวสุดท้ายครับหนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยนี่เยอะเลยนะ หนึ่งกับอะไรครับหนึ่งร้อยแน่นอนต่อไปสองได้ไหม สองกับอะไรครับ สองกับห้าสิบ แล้วก็อะไรอีกครับ สี่ สี่กับอะไรสี่กับยี่สิบห้า ต่อไป ห้า กับอะไรครับ ห้ากับยี่สิบและตัวสุดท้ายก็คือ สิบ นะครับ โอเคเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวครับปกติแล้วเวลาที่เราหาตัวประกอบทั้งหมดเราแค่ดูว่ามีจำนวนนับใดนะครับที่สามารถหารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ